มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนที่นี้ครับ ประเด็นร้อนในวันนี้นะครับผมจะขอนำเสนอนะครับ กับเรื่องราว ที่เป็นร้านศูนย์การค้าเก่าแก่ของโคราชนครราชสีมาครับ ถ้าเผื่อเปรียบไปแล้วก็คล้ายๆกับ ห้างยิ่งยงหรือว่าโรบินสันยิ่งยงของอุบลเรานะครับ ซึ่งอุบลเรานี่ก็ปิดตัวไป หลายปีแล้วนะครับประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้วตัวโรบินสันยิ่งยงนะครับ และตอนนี้ปรากฏว่าร้านหนึ่งครับอยู่ที่โคราชร้านจอมสุรางนะครับเป็นศูนย์การค้าเก่าแก่ ของโคราชครับประกาศปิดตัวครับ หลังหลังจากที่ประกาศหลังจากที่รีโนเวทนะครับ ศูนย์การค้ามาก็หลายรอบแล้วนะครับแต่ก็ไปไม่ได้ นะฮะไปไม่ได้สาเหตุที่ไปไม่ได้นี่ก็เป็นเพราะว่า สถานการณ์ของโควิดครับครั้งนี้รุนแรงมากครับจนกระทั่งดูเหมือนว่าทาง ผู้บริหารของจอมสุราเองก็ทนรับภาระการขาดทุนไม่ไหวครับก็เลยประกาศปิดตัวครับ ทั้งที่เป็นห้างที่ก่อตั้งมายาวนานกว่าสามสิบปีนะครับสุดท้ายก็ไปไม่ได้จริงๆครับ จากทันด้านเมเนเจอร์ออนไลน์รายงานบอกว่าไปต่อไม่ไหวครับห้าง คลังพลาซ่าประกาศติด ห้างคลังพลาซ่านะครับสาขาจอมสุรางครับหลังเปิดมาสามสิบปีเลิกจ้างไปสามร้อยคนนะครับเป็นห้างคลังพลาซ่านะครับสาขาจอมสุรางนะครับปิดห้าง คลังจอมสุรางนะครับเป็นสาขา โดยเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้ครับนายไพรัตน์มานะสินหรือว่าเสี่ยเหลียงรองประธานกรรมการผู้ รองประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทคลังพลาซ่าเจ้าของคลังพลาซ่านะครับห้างสรรพสินค้าท้องถิ่นรายใหญ่ของจังหวัดนครราชสีมาและก็ของภาคอีสานด้วย คือแต่ละจังหวัดเขาจะมี พลาซ่าศูนย์การค้าที่เป็นของของคนท้องถิ่นนะครับศรีสะเกษสุรินทร์โคราชขอนแก่นอุบลแบบนี้ครับก็จะมีห้างสรรพสินค้าที่เป็นของคนท้องถิ่น ตั้งมายาวนานครับที่โคราชก็คือที่ว่านี้ก็คือคลังพลาซ่าครับเป็นห้างสรรพสินค้าท้องถิ่นรายใหญ่ของจังหวัดนครราชสีมาและก็ภาคอีสานด้วยเปิดเผยบอกว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับประกอบกับสภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยส่งผลกระทบต่อผลของการประกอบการของห้างสรรพสินค้าโดยเฉพาะห้างสรรพสินค้าคลังคาซ่านะฮะ หรือว่าคลังพลาซ่าครับ สาขาจอมสุรางญาติหรือว่าคลังสองนะครับถนนจอมสุรางญาติเขตเทศบาลนครราชสีมาต้องแบกรับค่าใช้จ่ายตั้งแต่การระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกที่หนึ่งผ่านไประลอกที่สองผ่านไป โดยได้ทยอยปิดให้บริการชั้นต่างๆมาอย่างต่อเนื่องครับจนกระทั่งเหลือเพียงแค่สองชั้นคือชั้นใต้ดินและก็ชั้น จี ครับ และก็มาเจอผลกระทบของการระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกที่สามครับล่าสุดนี้ คณะผู้บริหารได้มีการประชุมกันครับแล้วก็ลงมติ ให้ปิดตัวอย่างเป็นทางการ ในส่วนของห้างคลังพลาซ่านะครับสาขาจอมสุรางจอมสุรางญาตินี้ครับ เป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดของคลังพลาซ่าที่ ทนแบกรับภาระต่อไปไม่ไหวครับ จากเดิมที่เคยมีรายได้วันละสองล้านถึงสามล้านครับปัจจุบันนี้ยอดขายแต่ละวันไม่ถึงแสนบาทครับ จากวันจากยอดขายนะครับวันละสองล้านสามล้านปัจจุบันนี้ไม่ถึงแสนบาทจึงต้องปิดให้บริการตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปก็คือตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ ทางด้านนายไพรัตน์นะครับบอกว่าทางบริษัทได้เรียกพนักงานกว่าสามร้อยคนนะครับมาทำความเข้าใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นทุกคนรับทราบเป็นอย่างดีว่าทางห้างเองก็พยายามที่จะปรับตัวสู้วิกฤตการระบาดของโควิด สิบเก้า มาตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับแล้วเราเองก็ดูแลพนักงานตามกฎหมายแรงงานทุกประการยืนยันว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะครับ หากสถานการณ์ต่างๆดีขึ้นห้างคลังพลาซ่าสาขาจอมสุรางก็จะกลับมาเปิดให้บริการอีกแน่นอนครับเพราะว่าตึกหรือว่าอาคารของห้างยังเป็นของเรา ซึ่งสัญญาเช่านะครับจะหมดในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด คือห้างนี้เป็นเช่าพื้นที่เขา สัญญาเช่านี้จะหมดนู่นฮะปี สองห้าเจ็ดแปด ครับ ก็เหลืออีกประมาณกี่ปีแล้วปีนี้ปี หกสาม ก็เหลืออีกประมาณสิบห้าปี ถ้าเผื่อเศรษฐกิจฟื้นตัวกลับมาดีก็จะกลับมาเปิดห้างเป็นปกตินะครับ และก็บริเวณชั้น จี ที่เป็นร้านเช่าทั้งธนาคารร้านโทรศัพท์มือถือและก็อื่นๆนะครับยังคงเปิดให้บริการตามปกติครับ ไม่ได้ปิดแต่ประการใดเฉพาะชั้น จี นะครับยังเปิดไปตามปกติเพราะว่าทางคลังพลาซ่าเขาก็ไปให้เช่าพื้นที่ ทำธนาคารร้านขายมือถืออื่นๆชั้น จี ทั้งชั้นพูดง่ายๆครับยังเปิดเป็นตามปกติครับ ทีนี้สำหรับ ภาระหนี้สินก่อนหน้านี้ครับ ทางด้านผู้บริหารเองได้มีการรีโนเวทคลังพลาซ่าสาขาจอมสุรางญาตินะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับได้ลงทุนไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทครับ จากนั้นไม่กี่ปีก็มาเจอการแข่งขันที่รุนแรงเพราะว่ามีห้างขนาดใหญ่จากส่วนกลางกับ มาก่อตั้ง ทางจอมสุรางเองก็คลังพลาซ่าเองพยายามปรับตัวปี ห้าเจ็ด ลงทุนไปตั้ง หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับ แต่ว่าไม่กี่ปีต่อมาทางห้างใหญ่ก็ขยาย ปลาใหญ่ปลาใหญ่กินปลาเล็กพูดง่ายๆนะครับจากกรุงเทพไปลงเชียงใหม่มาลงที่อุบลนะครับไปลงที่ขอนแก่นมาลงที่โคราชครับ ทางด้านคลังพลาซ่าเองก็ได้มีการเจรจาขอพักชำระหนี้กับธนาคารไว้ก่อนซึ่งก็ยังเหลือหนี้อีกหลายร้อยล้านบาทครับธนาคารเองก็พยักหน้าครับ ไอซี่นะครับเข้าใจเป็นอย่างดีครับเช่นเดียวกับ โครงการก่อสร้างคลังพลาซ่าสาขาหัวรถไฟครับที่เราเช่าที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยและก็วางแผนว่าจะจะสร้างห้างสรรพสินค้ามูลค่าเจ็ดร้อยห้าสิบล้านบาทนั้นครับ เราเองก็ได้ยื่นเรื่องชะลอการก่อสร้างออกไปทุกๆสองปีทางการรถไฟเองก็เข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างดีจึงไม่มีปัญหาแต่ประการใดครับ คุณไพรัตน์เองนะครับดูนะฮะท่านรองประธานกรรมการบริหารนะครับท่านนี้ครับนี่คือคุณไพรัตน์นะครับ คุณไพรัตน์เองก็บอกว่าถึงแม้ว่าเราจะปิดคลังพลาซ่าสาขาจอมสุรางญาตินะครับแต่เราก็มีห้างคลังพลาซ่าอีกสองสาขาที่ต้องดูแลก็คือคลังพลาซ่าสาขาถนนอัสดางและก็คลังพลาและก็คลังวิลล่าถนนสุรนารายณ์ครับที่ยังคงเปิดบริการตามปกตินะครับจากนี้ไปเราก็จะไปโฟกัสนะครับ ก็คือเน้นการบริหารที่คลังพลาซ่าทั้งสองสาขานี้เพื่อเป็นการยกระดับการให้บริการทั้งเรื่องสินค้าที่ต้องมีครบหลากหลายและก็ประทับใจลูกค้าอย่างแน่นอนจึงอยากจะฝากให้คนโคราชนะครับมาช่วยกันอุดหนุนห้างท้องถิ่นของคนโคราชต่อไปครับ นี่คือคุณไพรัตน์นะครับมานะสินรองประธานกรรมการบริหารและก็เป็นผู้ผู้จัดการของบริษัทคลังพลาซ่าจำกัดเจ้าของห้างคลังพลาซ่าครับ ทีนี้ทางด้าน Manager ออนไลน์นะฮะทางด้าน Manager ออนไลน์เองเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมน่าสนใจครับบอกว่าห้างสรรพสินค้าคลังพลาซ่านี่ถือว่าเป็นตำนาน ของห้างสรรพสินค้าท้องถิ่นที่ยังคงยืนหยัดฝ่าฟันวิกฤตต่างๆมาจนถึงทุกวันนี้ครับโดยเจ้าของนี่เป็นคนโคราชนะครับเปิดให้บริการตั้งแต่นู้นครับปีพศสองพันห้าร้อยเอ็ดผมยังไม่เกิดเลยครับผมนะฮะ เปิดให้บริการตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยเอ็ดครับตั้งแต่รุ่นคุณพ่อนะครับ รุ่นคุณพ่อก็คือนายไพศาลมานสินนะครับเริ่มต้นจากการขายอุปกรณ์การเรียนชื่อว่าคลังวิทยา ตั้งอยู่ข้างวัดพายัพนะครับแม่ชื่อวัดนี้ก็น่ากลัวนะวัดพายัพนะครับคนจะกล้าเข้าไหมนี่วัดพายัพนี่ครับพระอารามหลวงก่อนขยายเป็นคลังวิทยาดีพาร์ตเมนต์สโตร์ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าในฐานะเป็นห้างสรรพสินค้าแห่งแรกของภาคอีสานเลยนะครับคลังพลาซ่านี่ เป็น department store แห่งแรกของภาคอีสานจนกลายเป็นห้างสรรพสินค้าจาก คลังวิทยา department store กลายเป็นคลังพลาซ่าครับให้เป็นอารมณ์แบบร่วมสมัยตั้งอยู่ที่ถนนอัสดางเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าครับและก็เพิ่มสาขานะฮะคลังพลาซ่าจอมสุรางญาติเยื้องลานย่าโมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบสี่ ถือว่าเป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่และก็ทันสมัยที่สุดในภาคอีสานในขณะนั้นครับ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากชาวโคราชและคนอีสานเป็นอย่างดีต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้เพิ่มสาขาเป็นคลังวิลล่าถนนสุรนารายณ์ครับ ตั้งอยู่ที่ถนนสุรนารายณ์เยื้องกับมทรก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานครับ นครราชสีมา ท่ามกลางผลกระทบจากการแข่งขันอันดุเดือดเลือดพล่าน เป็นสงคราม เป็นสงครามแดงเดือดครับ เขาเรียกว่าเป็น Red Ocean อ่า Red Ocean ครับ สง สงครามในในทะเลแดงครับ เพราะว่ามีทุนใหญ่จากส่วนกลางครับ รุกเข้ามาปักฐานในโคราชไม่ว่าจะเป็นเดอะมอลล์และก็เทอร์มินอล สองหนึ่ง และก็เซ็นทรัลพลาซ่าครับ สามห้างเลยนะครับไปลง ทางเดอะมอลล์ เทอร์มินอล สองหนึ่ง และก็เซ็นทรัลพลาซ่าครับ อย่างไรก็ตามฮะคลังพลาซ่าก็ยังคงยืนหยัดแลกหมัดครับ ต่อสู้อย่างแข็งแกร่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ทุ่มเม็ดเงินอีก หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทครับ ทำการรีโนเวทครับ ปรับปรุงทุกชั้นทุกแผนกครั้งใหญ่ของคลังพลาซ่า สาขาจอมสุรางค์ญาติครับ ถือว่าเป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีครับ ของคลังพลาซ่าโดยปรับโฉมใหม่ทั้งหมดทุกชั้นทุกแผนก ทั้งส่วนภายนอกภายในอาคารของห้างที่มีทั้งหมด เก้า ชั้นครับ ให้เป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับนะต้องออกเสียงเล็กน้อยว่าเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับ เพราะว่าเขามีทั้งหมด เก้า ชั้นด้วยกันนะครับ แล้วก็มีการขยายเพิ่มขึ้นจากเดิมพื้นที่ขายเพียงแค่ สองหมื่น ใช้คำว่าเพียงแค่ไม่ได้นะ คือมีพื้นที่ขาย สองหมื่น ตารางเมตรครับ เพิ่มเป็น สามหมื่น ตารางเมตรครับ คือเพิ่มขึ้นอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคลังพลาซ่าแห่งนี้มีพื้นที่ทั้งหมดนะครับ หกหมื่น ตารางเมตรครับ แบ่งเป็นที่จอดรถนี่คือครึ่งต่อครึ่งเลยครับ สาม สามหมื่น ตารางเมตรครับ นี่ฮะ พร้อมกันนี้นะครับ ก็ยังมีการเปลี่ยนโลโก้ใหม่ของคลังพลาซ่านะครับ ให้มีความทันสมัยมากขึ้น เป็นการตอบโจทย์ความเป็นห้างสรรพสินค้าท้องถิ่นของคนโคราชในรูปโฉมใหม่ครับ ซึ่งก็มีรากเหง้าเติบโตมาจากร้านจำหน่ายหนังสือคลังวิทยาได้อย่างชัดเจน โดยโลโก้ใหม่มีลักษณะเป็นแท่งคล้ายกับสันหนังสือเรียงกัน เก้า ชั้นครับ นะฮะ เท่ากับจำนวนห้าง จำนวนชั้นของห้างครับ และก็มีการใช้สีสันหลากหลายบ่งบอกถึงไลฟ์สไตล์สมัยใหม่ที่ไม่ซ้ำใคร ภายใต้คอนเซปต์นะฮะ ความรู้การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดครับ คือเขาใช้คำว่า the infinite knowledge ครับ the infinite knowledge การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ด้วยสภาวะเศรษฐกิจครับที่ซบเซา แล้วก็มาเจอวิกฤตนะครับ ของโควิด สิบเก้า ระบาดครับ ก็เลย คือครั้งครั้งแรกก็ร่อแร่ ครั้งที่สองก็ร่อแร่ มาครั้งที่สามนี้ไม่ร่อแร่แล้วครับ คือ คือพูดง่ายว่าครั้งแรกนี่ก็ไทยชนะ ครั้งที่สองนี้หมอชนะครับ พอครั้งที่สามนี่คือมรณะเลยครับผม นะครับ <laughs> ครั้งที่สามนี่มรณะเลยครับ ห้างคลังพลาซ่าฮะ สาขาจอมสุรางค์ญาตินะครับต้องปิดตัวหลังจากที่ดำเนินการมายาวนานถึงสามสิบปีครับ ในฐานะที่เป็นคนท้องถิ่นด้วยกันนะครับก็ขอแสดงความเสียใจ กับทางด้านเจ้าของห้างด้วย ซึ่งผมเองก็มีโอกาสได้พูดคุย กับทางด้านผู้บริหารของ Department Store ท้องถิ่นอุบลเรานะครับ ก็พูดถึงในส่วนของทางด้าน โรบินสันยิ่งยงนะครับ ก็บอกว่าเป็นห้างสรรพสินค้าท้องถิ่นของอุบลเราที่มีมายาวนานต่อยอดจากทางด้านยิ่งยงนะครับและต่อมาก็ไปจับมือกับทางด้านโรบินสันเป็นโรบินสันยิ่งยงครับหรือว่ายิ่งยงโรบินสันนะครับแต่ว่าด้วยสถานะ การต่อสู้ที่รุนแรงเพราะว่ามีศูนย์การค้าเกิดเกิดใหม่ขึ้นมาโดยเฉพาะที่มีผลกระทบมากก็คือทางด้านจากส่วนกลางครับ มาเปิดที่อุบลเรานะครับก็เลยทำให้ศูนย์การค้าในท้องถิ่นเราทยอยปิด แห่งแรกก็คือ เอส เค นะครับ เอส เค Park หน้ามอราชภัฏและต่อมาก็เป็นโรบินสันยิ่งยงครับ ส่วนทางด้านสกุลไทยและก็อุบลพลาซ่า ถึงแม้ว่าไม่ปิดนะครับแต่ว่าก็มีสภาพเพียงแค่พอเลี้ยงตัวเองได้นะครับเนื่องจากว่าอาจจะเป็นสถานที่ของตัวเองนะครับคือไม่ได้เช่าพื้นที่แต่ประการใดแล้วก็ สินค้าจำหน่ายก็เหมือนกับเป็น สาขาย่อยหนึ่งเท่านั้นเองครับผม นี่คือความรุนแรงที่เกิดขึ้น โดยมีโอกาสได้คุยกับทางด้านโกเท่าบอกว่าจริงๆแล้วนี่คือโรบินสันยิ่งยงนะครับตั้งแต่เปิดมานี่ก็มีการขาดทุนมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าก็ช่วงหลังนี่ก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็เริ่มมีกำไรนะครับ แต่ว่าพอเซ็นทรัลมาลงนี่ครับก็ทำให้สถานการณ์คือย่ำแย่ลงไปอีกทีนี้ครับผลสุดท้ายทางด้านโรบินสันก็เลยขอยุตินะครับขอยุติ คือเขาเองก็มาเปิดโรบินสันอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลที่อุบลเราด้วยครับก็เลยทำให้เมื่อโรบินสันยุตินะครับทางด้านยิ่งยงเองก็จำเป็นต้องยุติ ถามว่าถ้าเพื่อดำเนินการต่อได้ไหมได้แต่ว่าจะต้องมีการปรับปรุงแล้วก็ลงทุนครั้งใหญ่และถามว่าในสถานการณ์อย่างนี้นะครับพร้อมไหมล่ะที่จะลงทุนครับ ก็เลยทำให้โรบินสันยิ่งยงเราก็ปิดตาปิดตามตามไปด้วยครับ นะฮะนี่ก็เป็นวิกฤตหนึ่งของเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นเราที่เราเป็นคนที่เรียกว่าเป็นผู้บริโภคนะครับไม่ได้ทำธุรกิจอะไรนะครับเราก็มีความทุกข์อย่างหนึ่งแต่ว่าคนที่ประกอบกิจการใหญ่ๆนะครับก็มีความทุกข์อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือพูดง่ายๆความทุกข์มีเหมือนกันแต่ว่าเป็นความทุกข์คนละระดับกันครับนะฮะเป็นอย่างนั้นครับ ก็ทุกข์ก็ต่างกันแต่ว่า สุขทุกข์มีแน่นอนนะครับแต่ว่าขนาดต่างกัน และขึ้นอยู่กับว่ากำลังใจของใครถ้าเผื่อทุกข์นั้นนะฮะ เมื่อเทียบกับกำลังกำลังใจที่มีอยู่นะครับเล็กกว่ากำลังใจของเราเราก็สามารถเดินหน้าต่อไปได้ครับแต่ว่าถ้าเผื่อทุกข์นั้นใหญ่กว่ากำลังใจที่เรามีอยู่นะครับก็จะทำให้เราทรุดได้เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหมั่นฝึกกำลังใจนะครับมองเห็นทุกอย่างเกิดขึ้นแปรเปลี่ยนแล้วก็ดับไปทำใจให้ตรงนี้ให้ได้ครับฝึกพลังบุญให้แก่ตนเราให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนสามารถที่จะรับปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมาให้ปัญหาที่เกิดขึ้นเล็กกว่ากำลังใจของเราแต่ถ้าเผื่อเราไม่ฝึกฝนกำลังใจของตัวเองนะครับมีทุกข์ขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วทุกข์นั้นใหญ่กว่ากำลังใจที่เราของเรามีอยู่นะครับเราจะอยู่ไม่ได้ครับ อ่าอ่ะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ไปถึงในส่วนของเจริญทรัพย์นะครับถ้าเผื่อใครที่รับราชการนะครับ มาจนเกษียณแล้วนะครับอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดและอยากจะกลับมาอยู่ที่อุบลเราถ้าเผื่อจะสร้างบ้านหลังใหญ่ก็ดูแลลำบากครับเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่กันเพียงแค่สองตายายนะครับลูกหลานก็เรียนจบมีงานทำอยู่ที่ต่างจังหวัดต่างประเทศแบบนี้ครับตัวเองก็อยู่เพียงแค่สองตายาย ก็อยากจะได้บ้านหลังเล็กๆนะครับที่ดูแลง่ายแต่ว่าพร้อมมีความทันสมัยอยู่ในทำเลที่ดีไปมาก็สะดวกครับไปที่นี่เลยครับเจริญทรัพย์โมเดิร์นครับ เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการหนึ่งครับอยู่หน้าวัดบ้านตำแยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหลังนะครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้ามีลานจอดรถถึงสองคันด้วยกันซึ่งตอนนี้ยอดจองก็ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้คุณเกตเองก็เลยมีการต่อยอดเป็นเจริญทรัพย์โมเดิร์นสองครับอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้านี่ตรงข้ามกับวัดดำพราครับทั้งหมดยี่สิบห้าหลังด้วยกัน และก็มาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพนะครับเป็นบ้านคุณภาพอย่างแท้จริงนะครับวงกบประตูนี้ใช้ไม้แคนครับตอกเสาเข็มทุกหลังมีระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกันสามปีมีระบบของสายไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลังครับ และก็พื้นบ้านใช้แกรนิโต้ติดตั้งถังบำบัดใช้เหล็กบลสตราช้างสุขภัณฑ์คอตโต้ตราช้างครับซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูอากาศ ห้องน้ำนะครับชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งน้ำประปาไฟฟ้าพร้อมสับครับถ้าเผื่อท่านสนใจอยากจะไปดูโครงการตัวอย่างไปที่เจริญทรัพย์โมเดิร์นหนึ่งนะครับหน้าวัดบ้านตำแยซอยชยางกูลสี่สิบสี่ สองนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อต้องการสั่งจองอยากไปดูพื้นที่ติดต่อหาคุณสุนันท์ครับ คุณสุนันท์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เอ่อ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปดนะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปดหรือว่าโทรไปที่ออฟฟิศครับศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้านะครับบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านครับเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองนะครับ หน้าวัดบ้านตำแยครับเออหน้าวัด ดำผาครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่ทางด้าน อ้าว โทษทีครับผม หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับก็ไปที่ทางด้าน อีซูซุตังปักภาคอีสานนะครับวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่าย Isuzu ทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะยกสูงและก็ออฟโรดทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ เกียร์ธรรมดา หก สปีด และก็เกียร์ออโต้ หก สปีดครับและตอนนี้เขามีการเติมเต็มนะครับนำเอา All New Mu X ตัวใหม่ครับมาให้ยนต์โฉมแล้วก็เลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ มีทั้งหมด หก เฉดสีด้วยกันนะครับเป็นรถที่ให้ออปชั่นออปชั่นมานี่มากเลยครับแต่ว่าราคาที่เข้าถึงได้ง่ายครับตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปนี้ออปชั่นเยอะมากครับพร้อมมากกล้อง เอ ดี เอ เอ เอส นะครับจับข้องจับ วัตถุด้านหน้าถึงสองตัวด้วยกันครับแม่นยำและก็ระบบความปลอดภัยสูงมากครับขับได้นุ่มนวลผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีครับทั้งหมดหกเฉดสีผมไปทดสอบมาแล้วนี่ยอมรับว่าพึงพอใจมากทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ ครับอยากจะให้ท่านเข้าไปทดสอบเลือกซื้อเลือกขับครับท่านผู้ว่าเองก็จองไปหนึ่งคันท่านรองผู้ว่าเองก็จองไปหนึ่งคันบอกว่าจะเอาไว้ขับตอนหลังเกษียณเหมือนกันครับอ่ะไปได้เลยนะครับที่อีซูซุตังปักภาคอีสานทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำเย็นแล้วก็บุญทริกครับไม่ผิดหวังผมไปทดสอบแล้วก็เป็นรถใหม่ป้ายแดงครั้งแรกที่ผมทดสอบแล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะซื้อทันทีเลยครับ